พับกลีบกระทงด้วยใบมะยมกันค่ะ เดี๋ยวมาลองดูกันนะคะว่าผลที่ได้ออกมาจะเป็นยังไง เราใช้ใบมะยมนะคะนำมาพับกลีบ ขั้นตอนแรกก็คือพับเป็นเกสร เกสรดอกไม้นะคะ ลักษณะจะเป็นตัว เอส ทำลักษณะคล้ายๆตัว เอส นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มจับกลีบแรกนะคะ ฝั่งด้านขวามือ พับกลีบเข้ามาแล้วก็พุ้งตรงปลายปลายใบมะยมนะคะ ด้านซ้ายทำสลับกับด้านซ้ายเหมือนกันค่ะ ด้านซ้ายก็จะทำเช่นเดียวกันนะคะ พับกลีบเข้ามากับพุ้งตรงปลายปลายกลีบนะคะ ส่วนต่อไปเป็นชั้นที่สอง เราก็จะทำเช่นเดียวกันค่ะ กระพุ้งตรงปลายของใบมะยมนะคะ ด้านถัดมาด้านซ้ายก็จะทำเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของกลีบกระทงที่ทำจากใบมะยมเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ลองไปทำดูนะคะ ทำได้ง่ายๆไม่ยาก ฝากกดติดตามด้วยค่ะ